ธรรมนิยายชุด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดย สุทัสสาอ่อนค้อม เรื่องที่หนึ่ง มักกะลีผล บทที่30เมตตาปริตร หลานชายลับสายตาแล้วยายก็หมดเรี่ยวแรงแข้งขาอ่อนปวกเปียก แม่จวนต้องเรียกลูกสาวมาช่วยกันประคองมารดาเข้ามาข้างใน จะทำคนเดียวหรือก็ไม่ไหวด้วยยายตัวใหญ่และอ้วนกว่า ยายเป็นลมหรือจ้าแม่ นางสาวจำเลียงถามมารดา แม่เป็นลมหรือจ้า แม่จวนไม่แน่ใจจึงถามยายอีกต่อหนึ่ง สงสัยจะเป็นลม คนอายุย่าง85หลับตาตอบ มีน้ำใสๆไหลออกมาจากหน่วยตาทั้งสองข้าง ก็ดีสิยายเป็นลมน่ะดีจะได้ไม่ร้อนนางสาวจำแลงโพร่งออกมา คราวนี้ยายลืมตาด่าหลานสาวว่า นางเด็กเวรไม่รู้จักกาลเทศะ แม่จวนทำไมไม่รู้จักอบรมบ่มนิสัยลูกสาวบ้าง แม่จวนพลอยถูกตำหนิไปด้วย อย่าไปถือสาหาความอะไรกับมันเลยจ้ะแม่ นางคนนี้มันไม่ค่อยเต็มบาทเต็มเต็งเหมือนชาวบ้านเขา ทิดพองยังเรียกมันว่านางสามสลึง ลูกสาวยายพูดเข้าข้างพี่สาวหนุ่มเจริญ เอาเลยช่วยกันรุมว่าข้าให้แหลกไปเลยข้าไม่เถียงแล้วประเดี๋ยวจะมาหาว่าข้าอกตัญญูไม่รู้บุญคุณคนอีก วันนี้อีจำแลงขอแสดงความกตัญญูให้แม่และยายด่าได้ตามสบายเชิญเลยจ้า หล่อนลอยหน้าลอยตาท้าทาย อย่ามัวมาพูดมากไปหายาหมองยาดมมาเร็วๆเข้า แม่จวนว่า อยู่ที่ไหนล่ะยายยาหมองยาดมอยู่ที่ไหน หล่อนถามเจ้าของเรือน อยู่ในเชี่ยนหมากนั่นยายตอบ เลิกกินหมากแล้วเชี่ยนหมากของยายก็กลายเป็นที่เก็บหยูกยาประจำบ้าน ก็หลานชายคนโปรดนั่นแหละเป็นคนแนะนำนางสาวจำแลงลุกขึ้นไปยกเชี่ยนหมากมาตั้งข้างๆคนเป็นลม แม่จวนจัดการเยียวยามารดาพร้อมกับบีบนวดให้ ดีขึ้นไหมจ๊ะแม่ ค่อยยังชั่วแล้ว ยายตอบทั้งๆหลับตา นางสาวจำแลงก็มาช่วยเปิดประตูลมที่ข้อเท้าให้ผู้บังเกิดเกล้าของมารดา หักอกหักใจเสียบ้างเถิดแม่ไอ้หนูเข้าไปดีนะทำลืมๆเสียเดี๋ยวเขาก็กลับมาเชื่อข้าสักครั้งเถอะ มารดาหนุ่มเจริญปลอบผู้บังเกิดเกล้า ทั้งที่เธอเองก็ไม่อาจหักใจได้ น้ำหูน้ำตาไม่รู้มาแต่ไหน ไหลพรากพรากยังกับทำนบพัง ขอข้าเลี้ยงของข้ามาตั้งนาน คราวนี้ยายลืมตาพูด แล้วข้าไม่ยิ่งกว่าแม่หรอกหรือเขาเป็นลูกชายคนเดียวของข้า แม่ยังมีลูกชายตั้งหลายคน พูดพลางใช้แขนปาดน้ำตา แต่ข้าก็ไม่รักคนไหนเท่าไอ้หนูของข้า ลูกๆพากันทอดทิ้งข้าไปอยู่กับผัวกับเมียมีแต่เขานั่นแหละถึงไม่ใช่ลูกก็เหมือนลูกเขาดีต่อข้ายิ่งกว่าลูกแท้ๆด้วยซ้ำ ยายถือโอกาสตำหนิลูกๆแต่ถึงจะโศกเศร้าไปมันก็ไม่ทำให้อะไรดีขึ้นมา สู้ไปไหว้พระสวดมนต์ให้เขาดีกว่า คนเป็นลูกชักชวน คำพูดของบุตรสาวทำให้คนที่เป็นจุลโสดาบันระลึกได้ จึงพูดขึ้นว่า จริงของเองข้าเป็นศิษย์พระพุทธเจ้าเหตุไฉนจะมาเศร้าโศกเสียใจกับเรื่องแค่นี้ จำได้แล้วบทสวดทำวัดเช้าที่ข้าสวดอยู่ทุกวันอปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความประจวบกับสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ พูดพลางปลายตาไปทางหลานสาวเพื่อจะบอกว่าหล่อนคือสิ่งไม่เป็นที่รัก ไม่เห็นจะยากเลยยายถ้ายายทุกข์เพราะอยู่กับคนที่ไม่รักยายก็ทำใจให้รักเขาเสียสิจะได้ไม่ทุกข์ นางสาวจำแรงแนะนำข้าจะพยายาม ยายแบ่งรับแบ่งสู้ ข้าจะช่วยยายรับรองว่ายายจะต้องลืมเจ้าแกละไปเลยนะเพราะอย่างน้อยข้าก็จะไม่โกหกยายไม่ขโมยเงินยายไปเล่นทอยกอง นางจำแรง ยายเรียกชื่อหลานสาวด้วยเสียงที่ค่อนข้างดัง จ๋า เจ้าของชื่อขานรับเสียงหวาน ยังจะมาทำหน้าทะเลนนี่นะข้าจะสอนเองให้รู้ขอให้จำใส่ใจไว้เลยว่าคนดีจริงเขาจะไม่เอาความไม่ดีของคนอื่นมาพูดเพราะการกระทำเช่นนั้นย่อมแสดงให้เห็นแล้วว่าตัวเองไม่ใช่คนดี คนที่ว่าคนอื่นเปล่าๆว่าเลวอย่างนั้นอย่างนี้แล้วยกตัวเองว่าดีเลิศประเสริฐกว่าใครๆคนฉลาดเขาฟังแล้วก็ตัดสินได้ทันทีว่าคนนั้นหาใช่คนดีจริงไม่ นอกเสียจากคนโง่เท่านั้นจึงจะเอออห่อหมกด้วย จำเอาไว้ ยายหายเป็นลมแล้วใช่ไหมเพราะข้าเทียวนะเนี่ย หลานสาวครั้นที่จะฟังยายเทศ จึงเปลี่ยนเรื่องพูดเสียทันใด ไม่ใช่เพราะเองหรอกแต่ข้าทำใจได้เองต่างหาก ยายไม่ยอมยกความดีให้หลานสาว แม่ข้าว่าเราเข้าห้องพระไปสวดมนต์ให้ไอ้หนูดีกว่า แม่จวนชวนมารดา ดีเหมือนกันเมื่อเช้าข้าก็ให้ไอ้หนูทำวัดเช้าพร้อมกับข้าไปหนหนึ่งแล้ว แต่ลืมชวนให้เขาสวดกรณียเมตตสูตรเองสวดได้ไม่ใช่หรือ ได้จ้ะข้าสวดอยู่ทุกคืน ก็แม่สอนข้ามาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้น แล้วเองสอนลูกหรือเปล่า ยายย้อนถาม ก็สอนเหมือนกันจ้าแต่พวกเขาไม่เอาทาน เลยสวดไม่ค่อยได้กัน ก็ลูกข้าดีเท่าลูกแม่เสียเมื่อไรล่ะ ไม่ต้องมายกย่องตัวเองให้ข้าฟังหรอกคนที่มีลูกดีเพราะเขาทำบุญมาดี ส่วนเองคงจะไม่ค่อยได้ทำบุญ ยายสอนแม่อยู่แมบแมบว่าไม่ให้ยกย่องตัวเองเสร็จแล้วยายก็มาเป็นเสียเอง หลานสาวต่อว่า มันเรื่องของข้าเองเป็นเด็กก็อยู่ส่วนเด็กผู้ใหญ่เขาจะคุยกัน แต่ข้าก็ว่าถูกของนางจำแรงมันนะแม่ มารดาหนุ่มเจริญแย้งเสียงเรียบ เองสองคนเป็นแม่ลูกกันก็ต้องเข้าข้างกันเป็นธรรมดา ยายกล่าวแก้ หากก็แก้ไม่ตกเพราะลูกสาวแย้งอีกว่า แล้วข้ากับแม่ไม่ได้เป็นแม่ลูกกันหรือยังไง คราวนี้ยายแซงทำเป็นไม่ได้ยิน บอกลูกสาวว่า จะไปสวดมนต์ก็ไปกันเดี๋ยวนี้แหละ จำแรงเองจะไปสวดมนต์กับข้าหรือเปล่ามารดาแม่จวนหันไปถามหลานสาว ไม่หรอกจ้าข้าไม่ชอบสวดมนต์ชอบดูลิเกมากกว่า หลานสาวปฏิเสธ ฟังลูกเองพูดเขาสิ ยายพูดกับแม่จวนแบบประชดนิดๆเด็กสมัยนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละจ้าแม่จะให้ดีเหมือนสมัยข้าน่ะไม่ได้หรอกพอถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของนางจำแรงเห็นทีจะสวดมนต์ไม่เป็นกันแล้ว แม่จวนทำนายอนาคต เพราะพ่อแม่มันไม่ทำเป็นตัวอย่างน่ะสิ ทำไมจะไม่ทำข้ากับทิดพองพากันสวดมนต์ทุกคืน บอกให้พวกลูกๆสวดไม่มีใครเชื่อฟังเลย ไม่เหมือนไอ้หนูของแม่ รายนั้นคงจะสวดได้หมดทุกบทเพราะอยู่กับยาย ถ้าอยู่กับพ่อแม่ก็คงจะไม่เอาฐานเหมือนพวกพี่ๆนั่นแหละ คราวนี้ยายนิ่งหากพูดความจริงก็เท่ากับประจานหลานชายสุดที่รัก ครั้นจะพูดไม่จริงยายก็กลัวบาป ทางที่ดีที่สุดก็คือนิ่ง แม่ลุกไปห้องพระไหวหรือเปล่าหรือจะให้ข้ากับนางจำแลงช่วยพยุงไป ไหวสิคนอย่างข้าไม่โศกเศร้านานให้บั่นทอนร่างกายและจิตใจของตัวเองหรอก นางจำแลงถ้าเองไม่ชอบสวดมนต์ก็ลงไปหาเก็บผักหักฟืนมาเตรียมไว้ ไม่ใช่รอให้มืดให้ค่ำแล้วค่อยทำยายสั่งหลานสาวแล้วเดินนำแม่จวนเข้าไปในห้องพระเพื่อสวดกรณียเมตสูตรด้วยกัน ออกจากห้องพระแล้วแม่จวนจึงพูดขึ้นว่า แม่ข้าอยากรู้ว่าสูตรนี้มีความเป็นมาอย่างไรแม่ช่วยเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ ข้าเคยเล่าให้ฟังแล้วสมัยที่พวกเองยังเล็กๆจำไม่ได้หรือ ลืมหมดแล้วจ้ะเรื่องจำเก่งนี้ต้องยกให้แม่กี่ปีกี่ปีก็ยังไม่ลืม นี่ถ้าข้าอายุเท่าแม่คงจำอะไรไม่ได้แม้กระทั่งชื่อตัวเอง เอาละไม่ต้องพูดให้มันเยินเยอะเสียเวลาไปหรอกอยากฟังก็จะเล่าให้ฟัง แล้วยายจึงตั้งต้นเล่า ความว่า กรณียเมตสูตรนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเมตตปริตเป็นพระสูตรที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่ภิกษุ500รูปผู้ซึ่งเดินทางมาเฝ้าพระองค์ที่พระเชตวันมหาวิหาร ที่เรียกว่าวัดเชตวันใช่ไหมจ๊ะ นั่นแหละที่ท่านเศรษฐีอนาถปิณฑิกะสร้างถวายพระพุทธเจ้า ตอนสร้างเสร็จใหม่ๆได้ชื่อว่าอนาถปิณฑิการาม ต่อมาคนพากันเรียกว่าวัดเชตวันตามชื่อเจ้าของที่เดิมคือเจ้าเชตวัดนี้อยู่ที่เมืองสาวัตถีเป็นเมืองที่พระพุทธองค์ทรงจำพรรษาอยู่นานถึง25 พรรษา แม้แม่จำเก่งจริงๆจำได้ละเอียดเสียด้วย คนเป็นลูกเอ่ยปากชม ก็ข้าชอบฟังเทศพระท่านก็ช่างเทศข้าก็เลยช่างจำอะไรที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธองค์ข้าจะจำแม่นกว่าเรื่องอื่น คนความจำดีอธิบาย เล่าต่อเธอแม่ทำไมพระพุทธองค์ท่านจึงแสดงสูตรนี้แก่ภิกษุเหล่านั้น จะต้องมีเหตุที่ทำให้ทรงแสดงใช่ไหมจ๊ะ ถูกแล้วภิกษุ500รูปนี้ได้มาทูลขอคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรมจากพระพุทธองค์แล้วจึงพากันไปหาที่สงบเพื่อบำเพ็ญจิตภาวนา ท่านเดินทางไปสู่ป่าซึ่งอยู่แถบภูเขาหิมาลัย ห่างจากเมืองสาวัตถี100 โยชน์ และได้ไปอาศัยอยู่ตามโคนไม้ใกล้หมู่บ้านเพื่อสะดวกในการบิณฑบาตเลี้ยงชีพพวกรุกขเทวดาที่อาศัยอยู่บนต้นไม้จึงต้องพากันอพยพลงมาอยู่ข้างล่างเพราะมีคุณธรรมน้อยกว่าภิกษุ ตอนแรกก็ไม่ได้ว่าอะไรด้วยคิดว่าท่านคงจะมาพักแรมเพียงคืนสองคืนแล้วก็จะเดินทางต่อไป ครั้นเห็นว่าท่านไม่ไปสักทีจึงพากันมารังควานทำความเดือดร้อนต่างๆ เช่นส่งเสียงโหยหวนฟังดูน่ากลัวบ้างแสร้งทำเป็นผีหัวขาดมาหลอกหลอนบ้าง ปรากฏเป็นรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวบ้าง ภิกษุเหล่านั้นก็ขวัญเสียไม่เป็นอันได้บำเพ็ญจิตภาวนา จึงประชุมตกลงกันว่าจะกลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วพากันเดินทางกลับมายังพระเชตวันมหาวิหาร กราบทูลให้ทรงทราบ พระพุทธองค์จึงตรัสกรณียเมตตสูตรซึ่งมีใจความสำคัญคือ ให้สัตว์โลกทั้งหลายจงมีเมตตาต่อกัน เมื่อภิกษุเหล่านั้นท่องจำคำสอนได้แล้วก็กลับมายังที่เดิมและเจริญเมตตากระทั่งรุกขเทวดาเหล่านั้นกลับมาเป็นมิตรด้วย ในที่สุดภิกษุ500รูปก็ได้บำเพ็ญเพียรจิตภาวนา โดยไม่ถูกรบกวนจากพวกรุกขเทวดาเหล่านั้น อีกทั้งยังได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์โดยถ้วนทั่ว เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สาธุคนฟังยกมือขึ้นพลางกล่าวอนุโมทนา แม่เทศเก่งจริงๆนี่ถ้าเป็นพระคงไม่มีใครเทศสู้ได้ ข้าดีใจที่มีแม่เก่งอย่างนี้ คนอายุย่าง85รู้สึกเขินจึงว่า เอ็งไม่ต้องมาย่อข้าหรอกข้าไม่ใช่คนบ้ายอ ว่าแต่ว่าคืนนี้จะค้างหรือว่าจะกลับล่ะ ค้างจ้ะข้าตั้งใจจะอยู่เป็นเพื่อนแม่จนกว่าทิดพองจะกลับจากบางกอกแม่คงไม่ว่าอะไรนะ ข้าจะว่าอะไรดีเสียอีกจะได้อยู่เป็นเพื่อนกัน อย่างน้อยก็ให้นางจำแรงมันเป็นงานเป็นการเสียก่อน ข้าคนเดียวคงไม่มีแรงสอนมัน แล้วแม่ไม่กลัวเปลืองข้าวหรอกหรือข้ากินจุนะ แม่จวนแซงเย้ามารดา ข้าวข้ามีตั้งยุ้งเอ็งมีปัญญากินหมดก็ตามใจสินี่ไอ้หนูก็ซ้อมข้าวไว้ให้ตั้ง2 กระสอบ ลูกข้าคนนี้มันดีจริงๆลูกข้าต่างหากล่ะเขาเป็นลูกข้าเป็นหลานแม่ ลูกสาวชี้แจง ก็ข้าเลี้ยงเขามาเขาก็ต้องเป็นลูกข้าสิถึงจะถูก เรื่องอะไรมาตู่ลูกคนอื่นเขาไอ้หนูเป็นลูกข้าส่วนลูกแม่ก็ทิดสินยังไงล่ะ แม่มีลูกชายกี่คนจำได้หรือเปล่า ทำไมจะจำไม่ได้โดยเฉพาะคนที่ชื่อเจริญนั้นข้าจำได้แม่นเลยทีเดียว ยายแซงเย้าลูกสาวบ้าง เอาเถอะข้าไม่เถียงกับแม่ก็ได้ ถ้าแม่อยากได้ไอ้หนูของข้าเป็นลูกของแม่ข้าก็จะตัดใจยกให้ ว่าแต่ว่าป่านนี้จะไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ คำพูดของลูกสาวทำให้ยายคิดถึงหลานชายคนโปรดขึ้นมาอีก จึงรำพันว่าโธ่ ทูลหัวของยายคงจะนั่งหลังขดหลังแข็งอยู่ในเรือแดงขาล่อง อีกตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะถึงบางกอก ทิดพองเขาว่าจะถึงกี่โมงนะ ยายถามลูกสาว ตี 4จ้ะถ้าออกจากบ้านเราบ่าย 2จะไปถึงบางกอกตี 4ยายนับนิ้วขยุกขยิกอยู่พักหนึ่งแล้วว่า โอ้โห ใช้เวลาเดินทางตั้ง14 ชั่วโมงเชียวหรือ แบบนี้ผู้โดยสารก็พากันเมื่อยแย่ บางกอกนี่มันไกลจังเลยนะ เห็นทิดพองเขาว่าเรือต้องแวะเติมน้ำมันกลางทางด้วยเลยทำให้เสียเวลามาก ข้าไม่คิดไปเหยียบบางกอกก็เพราะเหตุนี้นี่เอง แม่ล่ะอยากไปเที่ยวบางกอกกับเขาไหม ไม่ละข้าไม่อยากไปตายในเรือขอตายสบายๆในบ้านเรานี่แหละ ข้าคิดถึงไอ้หนูเหลือเกิน พูดแล้วก็ตั้งท่าจะร้องไห้ ไม่เอานะ ถ้าแม่ร้องห่มร้องไห้เดี๋ยวมันจะเป็นลางไม่ดีกับไอ้หนูนะ ข้าว่าเราลงไปดายหญ้าในสวนกันดีกว่าหญ้ารกเชียว ไอ้หนูเขาไม่ค่อยมีเวลาเห็นว่าออกไปรับจ้างเลี้ยงเป็ดเพื่อหาเงินไปเรียน ขยันไม่มีใครเกินละไอ้หนูของข้าคนนี้ ดีแล้วล่ะแม่เขาขยันดีกว่าขี้เกียจคนขี้เกียจไปอยู่กับใครเขาก็ไม่อยากให้อยู่ด้วยลูกทั้งท้องข้าก็เห็นไอ้หนูนี่แหละที่จะเอาดีได้ ถ้าอย่างนั้นเราลงไปดูสวนกันเถอะ หาอะไรทำเสียบ้างจะได้ไม่มีเวลาคิดถึงไอ้หนูของข้า ยายบอกลูกสาว แล้วสองแม่ลูกจึงพากันลงเรือนไป ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า ความมืดเริ่มเข้ามาปกคลุมอาณาบริเวณ เรือแดงยังคงแล่นล่องไปตามลำน้ำด้วยความเร็วสม่ำเสมอ ในท้ายเรือจุดตะเกียงรั้วขึ้น2 ใบ ห้อยไว้หน้าลำเรือใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งห้อยไว้ข้างท้าย ผู้คนในเรือพากันกินอาหารที่เตรียมมา ส่วนใหญ่เป็นข้าวเหนียว ข้าวต้มหัวงอก แล้วข้าวหลาม ด้วยว่าสะดวกต่อการพกพาและยังไม่บูดง่าย พวกเขาต้องกินอาหารในเรือถึง3 มื้อ จึงต้องจัดเตรียมมาให้เพียงพอ จะได้ไม่หิวกลางทาง โก๊ะโก๊ะตื่นเถอะมืดแล้ว หนุ่มเจริญสะกิดคนที่นอนหลับไหลอยู่บนตัก แม้จะรู้สึกเมื่อยหากก็ต้องทนด้วยเวทนาเพื่อน หนุ่มกรรเชียงงัวเงียลุกขึ้นนั่ง ปากถามว่า ถึงไหนแล้วนี่ข้าหลับไปนานเองคงเมื่อยแย่ พูดอย่างรู้สึกเกรงใจ ไม่เป็นไรข้าทนได้ ว่าแต่เองเถอะ รู้สึกดีขึ้นบ้างไหม ถามอย่างอาทร ดีขึ้นมากนี่ถ้าไม่ได้นอนตักเองข้าคงแย่เหมือนกัน ขอบใจเองมากนะเพื่อน ข้าชักหิวแล้วละเรามากินข้าวกันดีกว่า ตกลงข้าเองก็หิว นี่ยายข้าเตรียมเสบียงมาเผื่อเองด้วย แม่ข้าก็เตรียมมาเผื่อเองเหมือนกันตอนแรกข้าจะทำไก่ย่างมากินกับข้าวเหนียวอุตส่าห์ฆ่าไก่ต้อง2 ตัวพ่อข้ากลับให้เอาไปถวายท่านสมภาร ด่าข้ากับแม่ยกใหญ่เลยแกว่าจะเดินทางไม่ควรฆ่าสัตว์เดี๋ยวจะเป็นลางไม่ดี ถูกของพ่อเองเมื่อวานป้าเลี่ยมก็จะเชือดไก่มาย่างให้ข้าแต่ข้าไม่ยอมด้วยเหตุผลเดียวกับพ่อเองนั่นแหละ ถึงว่าสิที่ข้าท้องเสียแล้วก็เมาเรือคงเป็นเพราะทำบาปก่อนเดินทางนี่เอง คนพูดใจเสียขึ้นมาอีก ช่างเถอะไหนๆมันก็ผ่านไปแล้วกินข้าวกันดีกว่าเดี๋ยวข้าไปเรียกพ่อข้าก่อน หนุ่มน้อยเดินไปหาบิดาแล้วบอกความประสงค์ ทิดพองกลับบอกลูกว่า กินกันเถอะพ่อถือศีลแปด แต่วันนี้ไม่ใช่วันพระนี่ครับ ถึงไม่ใช่ก็ถือได้พ่อตั้งใจจะรักษาอุโบสถศีลตลอดชีวิตแม่เจ้าเขาก็อนุญาตแล้ว ถ้าอย่างนั้นผมขออนุโมทนาด้วยครับ ลูกชายประนมมือนบไหว้บิดาแล้วจึงกลับมานั่งที่ของตน จากนั้นหนุ่มน้อยทั้งสองก็จัดแจงกินอาหารมื้อเย็นกันอย่างอร็ดอร่อย เพราะอยู่ในวัยกำลังกินกำลังนอนด้วยกันทั้งคู่